โอ้ตัวไก่
ครับสำหรับวันนี้นะครับ ท่านใดที่จะร่วมกับทางชมรมร้านค้า ภาคกลางคืนนะครับสมาชิกของเรานะครับ วันนี้นะครับ ทางชมรมนะครับได้เปิด ให้ท่านได้มาร่วมทำบุญกับทางชมรมร้านค้า ภาคกลางคืนแล้วนะครับ สมาชิกท่านใดที่เมื่อวานไม่ว่างนะครับ จะมาร่วมบุญกับทางชมรมร้านค้า ภาคกลางคืนนะครับ ครับสมาชิกและชมรมร้านค้าภาคกลางคืนนะครับ ส่งตัวแทนมาได้นะครับที่บริเวณ หน้าเต็นท์ประชาสัมพันธ์นี้ได้เลยนะครับ ซึ่งตอนนี้ ก็กระผมก็รอประชาสัมพันธ์อยู่นะครับ สมาชิกท่านใดที่จะมาร่วมกับทางชมรมร้านค้า ภาคกลางคืนนะครับ มาได้เลยนะครับ ครับสมาชิกร้านค้าของเรานะครับ ถ้าจะเสริมเพิ่มเติมนะครับ ต่อจากเมื่อคืนนี้นะครับ มาได้เลยนะครับ สมาชิกร้านค้าภาคกลางคืนของเรานะครับ ร้านค้าใดที่ยังไม่ได้ร่วมบุญกับทาง ชมรมร้านค้าภาคกลางคืนนะครับ เรียนเชิญได้เลยนะครับส่งตัวแทนได้เลยนะครับส่งตัวแทนมาได้เลยนะครับ วันนี้นะครับเวลา สิบเก้านาฬิกาเก้านาทีนะครับเราจะเริ่มพิธีนะครับ ไหว้ขอพรส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับ ขอเชิญท่านบริเวณชมรมร้านค้า ภาคกลางคืนของเรานะครับ หนึ่งปีนะครับภายในหนึ่งปีเราก็ไม่มีอะไรจะตอบแทนท่านนะครับ ซึ่งเราได้จัดพิธีพิธีนี้นะครับ ครับและร้านโจ๊กนะครับโจ๊กเจรักนะครับอีกสามร้อยบาทนะครับ ร้านโจ๊กเจรักนะครับอีกสามร้อยบาทนะครับ เจ้าหน้าที่ที่จะจัดผลไม้ เดินได้เลยนะครับเจ้าหน้าที่ที่จะจัดผลไม้นะครับ นะครับผลไม้คนละมือนะครับมันจะได้เสร็จเร็วนะครับ ซึ่งเราได้บอกบุญไปตั้งแต่เมื่อคืนนะครับ สำหรับร้านค้าที่ไม่ว่างนะครับจะมาวันนี้นะครับ ก็เรียนเชิญได้เลยนะครับ
อืม เข้มข้นนะ กินครั้งแรก
ครับก็เรียนเชิญได้เลยนะครับ สมาชิกร้านค้าของเรานะครับที่จะเสริมเพิ่มเติมนะครับ
หมูนุ่ม
ต่อจากเมื่อคืนนะครับ
แล้วก็ น้ำราดหน้าเขาเนี่ย
ล่าสุดนะครับจากร้าน
มีความกลมกล่อม
ไอศกรีมลอยฟ้านะครับคุณเจ็ดโมดนะครับ สี่ร้อยบาทนะครับ
ส่วนตัวชอบนะ ไม่แปลกใจเลย
ล่าสุด
คนรอคิวกันเต็มเลย
จากร้านไอศกรีมลอยฟ้า